ทุกคนค่ะ มีสาวๆ คนไหนไม่มั่นใจเรื่องใต้วงแขนกันบ้างไหมคะ วันนี้นวัดจะพาทุกคนไปเลเซอร์กำจัดขนรักแร้กันค่ะ ที่ MMC Clinic สาขาเซ็นทรัลพระราม สอง บอกเลยว่าที่นี่เขาเลื่องลือการเลเซอร์ขนด้วยเครื่อง Long Pulse ND Yag มากเลยค่ะทุกคน ไม่ต้องห่วงเรื่องขนคุดเป็นตอ ไม่มีขนกลับมาแน่นอนค่ะ อยากแนะนำให้เราสาวมาทำนะคะ นอกจากจะไม่มีกลิ่นตัวแล้วสาวๆยังกล้าแต่งตัวแบบโชว์รักแร้ รักแร้เนียนขาวใสใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากๆค่ะ
All day long, nowhere else where we belong. All she wants.